สวัสดีครับ Apple ปล่อย iPadOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPad ทั่วโลกในรุ่นที่รองรับอัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS สิบหกจุดสอง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอเวอร์ชันใหม่ดีกว่า ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดเดียว ในขณะที่ Multi Core ก็เพิ่มขึ้นนิดเดียว สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงพอประมาณครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะชวนอัปเดตแค่ไหน ไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iPadOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ผลลัพธ์ที่ได้ยังทำได้ดี ใช้แบตเตอรี่คงที่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบหกจุดสอง ครับ การอัปเดตเป็น iPadOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนี้ ความเร็วไม่มีอะไรน่าห่วง แบตเตอรี่ก็ยังประหยัดได้ดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ